อาจารย์ทุกท่านนะครับนมัสการนักเรียนทุกรูปครับผม
เจริญพร
วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพูดง่ายๆก็เป็นวันสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เจอกันวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อวานนี้เราจัดกิจกรรมก็คือไหว้ครูนะกิจกรรมไหว้ครูในช่วงเช้า แล้วก็มีกิจกรรมการ วันต่อต้านยาเสพติดทั้งวันสุนทรภู่นะผนวกเข้ากันแต่เราไม่ได้จัดสุนทรภู่แต่จัดเป็นวันต่อต้านยาเสพติดนะก็เดินรณรงค์ภายในวัดนะ ภายในวัดก็คือตั้งแต่หน้าพระวิหารใหญ่ จนถึงมาถึงหน้าอาคารเรียนนะครับนักเรียนก็ให้ความร่วมมือกันทุกรูปนะครับจากนั้นก็ขอบใจนักเรียนแล้วก็คือช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายก็มี วิทยากรที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยานะครับให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะครับกฎหมายกับพวกเรา ดังนั้นเราก็คงจะรู้กฎหมายในเบื้องต้นหลายอย่างนะที่นักเรียนพึงรู้พึงทราบหรือว่าท่านอาจจะสอบถามไม่สอบถามนะครับดังนั้นก็ขอขอบอกขอบใจนักเรียนทุกลูกทุกชั้น นะที่ให้ความร่วมมือในการเข้ากิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะที่เราจะร่วมกันก็คือวันที่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักงานพุทธทางสำนักงานเขต จะออกมานิเทศนะครับตรวจเยี่ยมนักเรียนโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา และโรงเรียนในเครือข่ายของโรงเรียนพระปริยธรรมในสามัญศึกษาทั้งหมด สิบสองโรง นะครับแต่ในวันที่สิบจะเข้าศรีเกษตรในช่วงบ่ายดังนั้นก็ขอความร่วมมือกับนักเรียนทุกลูกนะให้มาเรียนในวันนั้นนะบอกเพื่อนด้วยนะครับวันที่สิบกรกฎาคมนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้มีใบลานะครับไม่ใช่ขาดไปเฉยๆใบลาก็ ไปรับได้ที่ของคุณครูพุทธชาตินะครับใบลาต้องเอาให้ถูกนะมันมีทั้งใบลาครู ใบลานักเรียนนะบางลูกก็เอาใบลาครูไปเขียน นะครูบางคนเอาใบลานักเรียนไปเขียนก็มีนะสลับกันเพราะอยู่ใกล้กันนะครับต้องอ่านให้มันชัดเจนนะครับฝากพวกเราเท่านี้นะครับก็ หยุดเรียนสองวันนะวันที่ยี่สิบเก้าที่สามสิบไม่ต้องบอกว่าหยุดวันอะไรเสาร์อาทิตย์นะครับอ่ะนิมนต์เข้าห้องครับผม
เจริญพร